โอเค คลิปนี้เราจะพาไปชมสวนตอนเช้านะครับ สวนนี้โดยมากเป็นต้นพยุงที่ถูกปลูกนะครับ อย่างต้นนี้อายุน่าจะประมาณปี ปีนิดๆอะไรไม่เกินนี้ แต่ว่าการที่เอาเขามาฝังลงดินเนี่ย น่าจะประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วที่ผ่านมา แต่ว่าในความที่เขาเป็นต้นที่ค่อนข้างค่อนข้างโตอยู่แล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าเขาโตเร็ว ตอนนี้ก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับ แล้วก็ผลิใบเขียวสวยงามมาก ต้องขยันรดน้ำแล้วก็สังเกตดีๆจะมีแมลงมาคอยกินใบเขาตลอด แมลงอะไรไม่รู้ เอ่อ เรียกชื่อไม่ถูกตัวเขียวๆเล็กๆ ถ้าขยันรดน้ำก็เขาก็ขยันผลิใบอ่อนให้เราดู แล้วก็สวยงามเป็นเหมือนกับชีพจรชีวิตของเขา ดูแล้วก็สดชื่น อันนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีก็ที่นี่ร้อยเอ็ดนะครับ ค่อนข้างที่จะเติบโตได้ เติบโตได้ ไม้ท้องถิ่น ต้นสะแบง ยางกลาด คงไว้ ดอกเขาก็สวยดี อันนี้เป็นต้นตะเคียน น่าจะเป็นตะเคียนหินนะครับ เพราะว่าใบเล็กๆ แล้วก็ตอนที่เอามาก็ประมาณเนี้ย ต้นยังเล็กอยู่ ยังไม่ถึง ยังไม่เท่านิ้วก้อยดี แล้วก็จะเห็นว่าเขา เขาไม่ผลิใบนะครับ เหมือนกับว่าจำศีลอยู่ อาจจะว่าเป็นเพราะปริมาณน้ำน้อยไปหรือเปล่า เห็น เห็น เห็นเขาว่าตะเคียนเนี่ยชอบน้ำ เนี่ย มีส่วนที่ผลิออกมาแค่เนี้ย ความหวังเล็กน้อย แต่ก็สู้ต่อไป พายุง สวยงาม ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ น่าจะลงดินได้ประมาณ สองเดือน สองเดือนกว่าที่ผ่านมา แล้วก็เป็นต้นที่ตอนลง ลงดินลงหลุมปลูกนั่นแหละ ยังค่อนข้างเล็กอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็ทิ้งไปประมาณเดือนกว่า แล้วก็กลับมาก็รู้สึกว่าเขาก็โตขึ้น โตขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามคลุมหน้าดินไว้สำคัญมาก ตอนนี้เป็นเดือน เดือนอะไร สิงหาคม สิงหาคมปีหกสี่ แต่ว่ามันควรจะมีน้ำแล้ว ท้องทุ่งนาควรเต็มไปด้วยน้ำขัง แต่ว่าที่นี่แห้งแล้งมากนะครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด มันเป็นอาถรรพ์แห่งอำเภอหรือเปล่า หรือว่าเป็นบางท้องที่ อันนี้เป็นต้นสักนะครับ ไม่รู้เขาเรียกสักทองสักเงินสักตะกั่วสักทองแดงอะไรผมผมไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะโตเร็วมากๆนะครับ ก็ลงดินได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนไหม อาจจะจำไม่ได้ แต่ว่า ตอนนี้ก็สูง อืม เลยลิ้นปี่ละนะครับ แล้วก็ ลำต้นค่อนข้างที่จะโตดีมากนะครับ เห็นเขาบอกว่า คนที่ปลูกเนี่ยเขาเขาพยายามตัด ตัดต้นแรกออกไปเพื่อให้มันงอกจากต่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นการโตที่เร็วมากนะครับ ถ้าเทียบกับสักที่ผม เคยปลูกไว้ก่อนหน้า อันนั้นเขาเหมือนกับถูกแช่แข็งไว้เลย ไม่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันนี้ต้นแดงนะครับ ต้นแดงนี่โตช้าของจริงนะครับ <coughs> โทษที ทั้งทั้งที่ต้นแดงเนี่ยเป็นเป็นต้นไม้ประจำท้องถิ่นของบ้านผมเลยนะครับ มันเกิดขึ้นเองแล้วก็ แต่ต้นนี้ผมผมซื้อมาปลูกนะครับ ตอนนี้น่าจะสูงยังไม่ถึงเข่าดี โตช้า แต่ว่า เอ่อเขาอาศัยการบังแดดต้องบังแดดให้เขาทำทำที่ที่กำบังแดดเขาสู้แดดไม่ได้ตอนเล็กๆ แต่ตอนนี้ น่าจะโอเคแล้วนะ สังเกตจากใบที่ ที่ไม่ถูกเผาให้มอดไหม้ไปอ่า ยังโอเค แต่ว่าอัตราการ การงอกของยอดอ่อนเขาเนี่ยช้ามากอ่า จะเห็นมดดำด้วย อ่าโตช้าแต่ว่าก็อยากให้ ให้มีเขาแหละ มีหมายถึงมีสายพันธุ์ของต้นแดง อยู่ ที่ผืนดินแห่งนี้อยู่คู่ผืนดินไป อันนี้ก็พยุง เห็นไกลๆนั่นก็พยุงเหมือนกันอ่า แตกใบอ่อนสวยงามมาก ใบสีเขียวเขียวแก่เป็น black background แล้วก็ สีเขียวอ่อน เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นตัวที่ทำให้โดดเด่น สวยงามเห็นแล้วก็ สดชื่น ตอนที่ผมกลับมาใหม่ๆประมาณ สิบสี่วันนะครับ ตอนนี้ผมก็กักตัวอยู่ในป่าเนี่ยแหละ สิบสี่วัน แล้วก็ มาเห็นครั้งแรกก็เขาก็ผลิใบ ผลิผลิใบสีเขียวอ่อนเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่มากเท่าที่ควร อาจเพราะว่า ปริมาณน้ำฝนหรือฝนที่ตกลงมาเนี่ยน้อย ก็เลยทำให้เขาไม่อยากผลิใบเท่าไหร่ ต้นไม้เขาอยากจะจำศีลมากกว่า ถ้าถ้าเกิด ไม่ถึงน้ำ แต่ตอนนี้ผมพยายามรดน้ำเขา อืม รดน้ำเขาประมาณ วันเว้นวัน อัตราการลดประมาณเนี้ย ต้นสะแบงนะครับ แล้วก็ที่เห็นดอกสีชมพูอยู่ไกลๆนั่นเป็นตะแบก ตะแบก ภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่าเรียกว่า ต้นเปลือย ต้นเปลือยเหมือนสาวเปลือยเลย ฟังแล้วดูสยิวกิ้ว นี่เป็นต้นโพนะครับ ต้นโพในใบออกสีเหลืองค่อนข้างที่จะเหลืองโดดเด่นมาก เพราะว่าเขาขาดสารอาหาร ต้นนี้ซื้อมาจากโคราชนะครับ ตอน เก็บข้าวเก็บของหนีจากเมืองกรุงกลับบ้านมา เพราะว่าโควิดไล่กระทืบมา ที่แรกเขาโตเร็วมากในพื้นที่นี้ก็คือเขาเป็น number one แห่งการเติบโตก็คือโตเร็วมาก แทงปลูดปลูดขึ้นไปพยายามที่จะ reach the sky อะไรประมาณนี้ แต่ว่า เขาอาจจะต้องการน้ำมากกว่านี้หรือเปล่า ตอนที่ผม ทิ้งไป กลับมาเขาก็เหลืองประมาณนี้แล้ว แล้วที่สำคัญก็คือนี่ ผมพยายามทำที่กำบังแสงแดดให้เขา อันนี้เป็น กิ่งยูคาลิปตัสนะครับ มันแห้งแล้วนะครับ ตอนที่มันมีใบก็ ใบของเขาเนี่ยช่วยกำบังแสงแดดให้ นี่ ทุ่งหญ้าคา โอเค ทุ่งหญ้าคานี้มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่า เราสามารถเกี่ยวหญ้าคาเนี่ย ไปทำเขาเรียกอะไร ทำหลังคาที่ทำจาก หญ้าคา ขายได้เป็นรายได้ แต่ว่าที่ตรงนี้รู้สึก แห้งแล้งนิดหนึ่ง แล้วก็ดิน ดินด้านล่างเนี่ยน่าจะเป็นดินที่เขาเรียกอะไร ดินเหนียว ดิน ดิน อะไรอะ ภาษาอีสานเรียกโพน ดินโพน ดิน ที่เนินอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ทำให้เขารู้สึกเติบโต ไม่สูง ไม่ใหญ่เท่าที่ควร ก็เลย แม่ก็เลยไม่ ไม่ได้มาเกี่ยวจากที่ตรงนี้ไป ไปทำหลังคาไผ่หญ้านั่นแหละเขาเรียก พยุง อ่า อีกต้นหนึ่ง ตอนนี้ก็สวยงาม มีการเติบโตที่ค่อนข้างที่จะ ชื่นตาชื่นใจนะครับ อันนี้ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณ สาม เดือน สาม เดือนกว่าๆนะครับ ที่ ลงดินปลูกไป ลำต้นเขาตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น นี่นิ้วโป้งผม นิ้วก็นิ้วดำๆไม่งามเลย นิ้วเกษตรกรแท้ๆอยากจะร้องไห้ โอ้ยอย่าเพิ่งร้องเลย อันนี้นิ้วโป้งนะครับ อันนี้นิ้วชี้ ถ้าเป็นนิ้วก้อยก็ ประมาณนี้ อ่า น่าจะโต โตกว่านิ้วก้อยละ โอเค โอ้ยอย่าโชว์นิ้วนักเลย ไม่ใช่นิ้วดารานะ อยากบอกว่าสวยงาม อ่า ดูแล้วก็ มีกระจิตกระใจ มีความหวัง มีสีเขียว คือเขา เขาเป็นสีเขียวนั่นแหละ พอเราดูสีเขียวแล้วก็ สีเขียวมันก็วิ่งเข้าไปในใจเราด้วย แล้วก็สดชื่น คลอโรฟิลล์เหรอ หรือเขาเรียกอะไร โซล่าซินเทซิส อะไรก็ตามแต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเขียวแล้วกัน สวยงาม โอเค ไปต่อต่อไป อ่า ทางเดินนะครับ ผมพยายามเนี่ยถากถางไว้เป็นทางเดิน ให้ตัวเองได้เดินนี่แหละ แต่ก็ เวลาฝนตกหนักๆก็อาจจะมีพวก ลักลอบเข้ามา มาจับกบนะครับ ผมก็ไม่ต้องการเท่าไหร่ อ่า สังเกตทางเดินตรงนี้นะครับ นี่ ร่มรื่นมากนะครับ ตอนเช้านะครับ เริ่มจากเช้าเลย หกโมงเช้าก็ได้ นับไปจน เกือบเที่ยง อันนี้เป็นทางที่ผมทำไว้ อ่า เป็นทางจงกรมนะ ชอบ ชอบจงกรม ไม่รู้ทำไมชอบ อาจจะเพราะชอบเพราะว่า เขาเรียกอะไร ชอบปฏิบัติธรรม โอเค เดินชมสวนแล้วก็เข้าสู่ทางนี้ก็จงกรมซะหน่อย อันนี้เป็นต้นสักที่เขาไม่ได้ตัดต่อให้มันโผล่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งจากตอ ก็คือเป็นตอแรกต่อต้นของเขาเลย ก็คือไม่เคยโดนตัดนะครับ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเอามามันก็อยู่ประมาณเนี่ย ผ่านไปเกือบปีมันก็อยู่ประมาณเนี่ย เอ่อ เขาอาจจะต้องการ <laughs> ต้องการรักษาอะไร เขาเรียกว่าขนาด ไซส์ รักษาไว้ ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง สิ่งไหนที่เปลี่ยนแปลงกันก็อนิจจังใช่ไหม แล้วก็ทุกขังด้วย เขาก็ ไม่อยากอนิจจัง <laughs> ไม่อยากทุกขังก็เลย รักษาความแคละไว้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นตะขบ อ่า ตะขบปลูกไว้กะว่าให้พวกนกพวกกาพวกสัตว์เล็กน้อยกระรอกกระแตเข้ามาอาศัยกิน แต่ว่า อ่า มันดูแห้งแล้งไป ผมพยายาม อ่า เขาเรียกอะไร ถมดินขึ้นมาให้ ให้มันหนีน้ำนิดนึง กลัวน้ำจะท่วม แต่ที่ไหนได้ เข้าใจผิด อ่า ผมควรจะกลัวแล้งมากกว่า <laughs> เพราะว่ามันแล้งมาก แล้วก็เนี่ยขุดดินขึ้นมาถมแบบนี้ แล้วก็ทำให้เขา อยู่สูงกว่าชาวบ้านนิดนึง มันก็เลย อ่า โดนแดดนั่นแหละ เขาเรียกว่า รากลงไม่ถึงดิน ลงไม่ถึงความชุ่มชื้น มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาโดดเดี่ยวอยู่ในความแห้งแล้ง ผมก็พยายามลดนะ ประมาณวันเว้นวัน แต่ว่า ดูจากสภาพก็ประมาณเนี้ย โอเค สู้ๆ ถ้าเติบโตได้ ออกดอกออกผลได้ ก็คงได้ ลิ้มรส พยุง สวยงาม ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องมีคำบรรยาย ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไร เขาเรียกอะไรร้องก็จำไม่ได้ อาจจะว่าแก่แล้ว ปีนี้สี่สอง ต้นนี้ ไม่ใช่กระป๋องนะครับ เนี่ยต้นนี้ อ่า มะค่า ได้มา กรมป่าไม้แจกฟรี แม่ยกมา ร้อยกว่าต้นเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะสู้แดดได้หรือยัง ก็เกรงว่าเขาจะสู้แดดไม่ได้นั่นแหละ ก็เลย ก็เลยปลูกเขาไว้เพื่ออาศัยเนี่ย อาศัยต้นไม้ใหญ่เนี่ย บังร่ม บังแสงแดดให้ เป็นแนวคิดที่ดี แต่ว่าก็เป็นการ ทดลองไปในตัว เพราะว่าที่ปลูกที่ผ่านมาก็คือให้เขาสู้กับแสงแดดเต็มๆ เต็มๆ บางต้นเหมือนกับเขาทำท่าจะตาย กูจะตายแล้วอะไรประมาณนี้ มัน มันถ้าเขาพูดได้เขาจะพูดประมาณนั้น แล้วก็เลยพยายาม หากิ่งไม้ ไปบัง กิ่งไม้ที่มีใบนั่นแหละ ยูคาลิปตัส ไปบังแสงให้เขา แล้วก็ต้นนี้ก็เลยทำการเทสโดยการปลูก ปลูกแบบว่าให้เขาอาศัยร่มเนี่ยจากต้นไม้ใหญ่เนี่ยมาช่วยบัง ให้ได้รับปริมาณแสงแดดน้อยหน่อย มันจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือแนวคิดเนี้ยก็เลยพยายามทำแบบเนี้ย ถ้าเกิดเขาสามารถขึ้นได้ดีในในพื้นที่แห่งนี้ก็ แสดงว่า สมมุติฐานเนี่ยมันได้ผล ก็จะทำต่อไป ก็จะหาร่มไม้ประมาณเนี้ยเนี่ยต้นไม้ที่เราอาจจะ ไม่ได้ต้องการเอาไว้ในอนาคต เพราะว่าไม่ได้เป็นไม้มีค่า อันนี้ต้นนนทรีนะครับ ก็มีค่าอยู่ เราก็จะปลูกอย่างเงี้ย ใต้ร่มไม้ชายคาของเขาเพื่ออาศัยให้ต้นไม้เล็กนั้นได้อาศัยร่ม ในการเจริญเติบโตขึ้นไป ไม่โดนแดดเผาตายก่อน พยุงนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตดินค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ แล้วก็ พอดินแห้งแล้งก็ ผมกลับมาแล้วเนี่ยผมพยายามลดวันเว้นวัน เขาบอกว่าวันเว้นวันกำลังดี จริงๆก็ อยู่ไกลแหล่งน้ำแหละ หิ้วมาสามร้อยเมตร แล้วก็มาลดตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่า กูจะทำยังไงไหวอะไรประมาณนี้มี มีโมเมนต์ มีอ่า emotion อารมณ์นี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เลย ใช่ ทำต่อไปสู้ต่อไปใช้แรงงานต่อไปอะไรประมาณนี้ มะม่วงหิมพานต์เนี่ยเกิดขึ้นเองนะครับ มันมีต้นแม่อยู่ตรงนี้แล้วก็ เขาตัดต้นแม่มันแม่ผมเนี่ยแหละมาตัดต้นแม่เข้าใจไหมแม่มาตัดแม่ อ่า มันก็จะเหลืออย่างที่เห็นเนี่ย แล้วผมก็มาตัด ต้นลูกมันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันเกิดถี่กันมาก ในพื้นที่แคบๆเนี่ยประมาณ สาม วา สี่ วา สี่ ตารางวา มันขึ้นเบียดกัน อืม ยี่สิบ กว่าต้นนะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะโตได้ ก็เลยมาเนี่ยตัดออกมา เพื่อให้ต้นที่น่าจะโตได้โตต่อไป สร้างสเปซ ต้นที่ไม่น่าจะโตก็ โดนตัดออกไปเนี่ย อย่างที่เห็น ความคิดดี ทำต่อไป อ่า ความฝันกำลังจะกลายเป็นจริงนะครับ ก็คือท้องที่เนี้ย หมายถึงพื้นที่เนี่ย สวนป่าเนี่ย ก็กำลังจะเป็นป่าแล้ว พยุงนะครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะ โตที่สุดนะครับ หนึ่งปีนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งปีแล้วครับ ตอนที่เอาต้น ต้นเล็กๆมา หมายถึงตอนแรกที่เอามาก็ไม่โตเท่าไหร่ น่าจะสูงได้ประมาณเท่ากับ เข่าเรา ความสูงเท่ากับเข่าเรา แต่ว่าตอนนี้หนึ่งปีผ่านไปเนี่ย เขาโต เรียกว่าโตที่สุด จากจำนวนต้นไม้ที่ที่ผมฝังลงไป ก็คือปลูกลงไปนั่นแหละ เขาโตที่สุดแล้วเนี่ย สูงท่วมหัวละ แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขา งดงาม ตอนนี้ก็ ลำต้นของเขาน่าจะโตมากกว่า นิ้วโป้งผมละเนี่ย มาโชว์นิ้วดารา เกษตรกรดารา มึงจะแคะขี้เล็บบ้างหรือเปล่า โอ้ยฉันยังไม่มีเวลาแคะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เขาจะโตกว่านิ้วโป้งเรานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้นโตแข็งแรงสวยงาม พยุงของแท้เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีลมพัด แล้วใบมันจะปลิวเนี่ย ถ้าลมพัดแล้วใบไม่ปลิวเนี่ย มันอาจจะเป็นพยุงของปลอม อันนี้กูพูดถูกหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค ขำๆ อ่า สวยงาม จริงๆ พื้นที่ตรงนี้ผมพยายามถากถางเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมา แล้วก็พยายามจะ ลงพยุง ปลูกพยุงให้เป็นเพื่อนเขาเนี่ยแหละ ไม่อยากให้เขาโดดเดี่ยวเกินไป เพราะว่า สังเกตเห็นต้นต้นไม้เขียวๆ พวกนั้นที่งอกขึ้นมา อันนั้นคือประดู่นะครับเนี่ยตรงกลางกล้อง ประดู่เขาเกิดขึ้นมาเอง ผมไม่ได้ทำหน้าที่ปลูกเลย ผมทำหน้าที่แค่ดูแล ทำหน้าที่แค่ดูแลรักษา ก็คือเนี่ย เก็บขี้เก็บเยี่ยวให้เขา เขาเรียกอะไร ถากถางหญ้าออก แล้วก็ เนี่ยประดู่ประดู่ ประดู่ป่า แท้ๆเลย เขาก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นไม้มีค่าไม้เศรษฐกิจก็น่าปลูก ทนนะครับ ประดู่เนี่ย โตเร็วกว่าพยุง ในลักษณะความสูงเนี่ยคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็คือถ้าวัดความสูงประดู่อาจจะกินกินขาดกว่านิดนึงถ้าเราลดน้ำ แล้วก็ดูแลเท่าๆกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้ผมไม่ได้ลดน้ำเขาเลยไม่ได้ดูแลเลยผมฝากให้เทวดาลดน้ำนะครับ ลดน้ำฝนหรือเปล่า ผมทำหน้าที่แค่เนี่ยเคลียร์พื้นที่แล้วก็พยายาม กลบหน้าดิน เขาเรียกอะไร คลุมหน้าดินไว้ไม่ให้มันแห้งแล้งเกินไป อันนี้สิงหาคมแล้วไม่ไม่ไม่อยากเชื่อแต่ว่าก็ต้องเชื่อเพราะว่ามัน แห้งแล้งเหลือเกินทุ่งกุลาร้องไห้ผมเข้าใจเลยทำไมกุลาร้องไห้ เพราะผมเองก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันเนี่ย อ่ามันแห้งแล้งเกินไปละโอเค ยี่สิบนาที สามวินาทีสี่ห้าหกโอเค เราจบกันแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันถ้ามันยาวเกินไปใช่ไหม เวลาผมอัปโหลดมันก็จะมีปัญหาเราจบที่ภาพของต้นประดู่สองต้นนี้แล้วกันโอเค พบกัน คลิปหน้าขอให้โชคดีมีความสุขถูกหวยด้วย thank you ที่รับชม